หลายคนบอกว่าสมการนี้คือสมการที่สวยที่สุดในคณิตศาสตร์ เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่ามันแปลว่าอะไร สมการนี้บอกเราว่าถ้าเราเอาค่า e ประมาณ สองจุดเจ็ด มายกกำลังด้วย pi แล้วคูณด้วยหน่วยจินตภาพ square root ของลบหนึ่งเราจะได้ค่าลบหนึ่งซึ่งสำหรับผมสมการนี้ดูมหัศจรรย์มากเลยนะครับ เราเอาค่าคงที่ใน math สามอัน e pi กับ i ซึ่งดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย และเอามันมายกกำลังกัน และสุดท้ายก็ได้เป็นค่าลบหนึ่งแต่ว่าแนวคิดเบื้องหลังของสมการนี้ ผมว่าน่าสนใจกว่าสมการตัวนี้เองอีก การที่เราจะเข้าใจสมการนี้ เราจะต้องถามว่าการที่เราเอาตัวเลขอะไรสักอย่างยกกำลังด้วยค่า i มันแปลว่าอะไร หลายคนน่าจะเคยเรียนว่าค่า i ก็คือ square root ของลบหนึ่งแต่ว่าในสถานการณ์นี้ความหมายนั้นจะไม่ได้ช่วยเราเท่าไหร่ จริงๆ แล้วเราต้องคิดถึง i ในเชิงของการหมุน นี่คือเส้นจำนวนที่เราใช้ใน math ซึ่งเส้นอันนี้จะมีตัวเลขจริงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาตัวเลขทุกตัวมาคูณด้วย i สิ่งที่เราจะได้ก็คือวัตถุที่เราเรียกว่า complexplane ซึ่งวัตถุอันนี้เป็นวัตถุ สอง มิติมันเหมือนการเอาตัวเลขจำนวนเมื่อกี้นี้มาหมุน เก้าสิบ องศา เพื่อให้ได้อีกแกนหนึ่ง หรือพูดง่ายๆ การคูณด้วย i ก็คือการหมุน เก้าสิบ องศา เหตุผลที่เราชอบเจอว่า i คือ square root ของลบหนึ่งก็เพราะว่าตอนที่เราเอา i มาคูณ สอง รอบ หรือว่า i กำลังสองเราจะหมุนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งเหมือนกับการเอาเส้นจำนวนของเรามาคูณด้วยลบหนึ่งเรารู้แล้วว่า i เกี่ยวข้องกับการหมุน งั้นการที่เราเอาค่า e มายกกำลังด้วย i มันแปลว่าอะไร การเอาค่า e มายกกำลัง i จริงๆ แล้วเกี่ยวข้องกับความหมายของ sin กับ cos โดยตรง e กำลัง i มันคือการหมุน แต่ว่าเป็นการหมุนที่เราสามารถเปลี่ยนมุมของการหมุนได้ ถ้าเราเอา e กำลัง i และเอาตัว i อันนี้มาคูณด้วยมุมสักมุมหนึ่ง มันจะทำให้เกิดการหมุนเป็นมุมเท่ากับมุมนั้น สมมติว่าเราเริ่มที่ตัวเลข หนึ่ง แล้วเราเอาตัวเลข หนึ่ง ของเรามาคูณด้วย e ยกกำลัง i คูณด้วย pi ส่วนสอง pi ส่วนสองเมื่อเทียบกับวงกลมคือมุม เก้าสิบ องศา ซึ่งแปลว่าตัวเลข หนึ่ง ของเราจะหมุน เก้าสิบ องศา มันจะไปชี้ที่ค่า i ซึ่งแปลว่า e ยกกำลัง i คูณด้วย pi ส่วนสองก็คือ i งั้นกลับมาที่สมการแรก ตอนที่เรา e มายกกำลังด้วย i คูณด้วย pi ค่า pi อันนี้เมื่อเทียบกับระยะทางรอบวงกลม คือครึ่งหนึ่งของวงกลม ซึ่งแปลว่าเราจะต้องหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าเราเริ่มต้นจากตัวเลข หนึ่ง เหมือนเมื่อกี้นี้ ตัวเลข หนึ่ง ของเราก็จะมาชี้ที่ตัวเลขลบหนึ่งซึ่งแปลว่า e ยกกำลังด้วย i คูณ pi ก็ต้องเป็นลบหนึ่ง